คนหาเรื่อง
จะมีเรื่องที่ไหนสมจิตก็พร้อมหาเรื่อง ไม่ว่าจะไกลหรือไกลอเอกก็พร้อมหาเรื่อง ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนพวกเราก็พร้อมหาเรื่อง มีเรื่องอยู่ที่ไหนที่นั่นมีคนหาเรื่อง
ไม่ว่าจะไปที่ไหนพวกเราก็พร้อมหาเรื่องหามิตรไม่หาศัตรูไปหา
พี่น้องที่อยู่ลำน้ำเนี่ยก็จะเบิ้ลเรือสาธุ
เป็นแหล่งรวมอารยธรรมระหว่างคนไทย คนมอญและคนลาวนะครับ
ใครหรืออะไรจะเป็นไง
บัวมาจากทุกสารทิศยังไม่หยุดไม่หย่อนบัว
บอกว่าจะไปอเอกมาเดินตามพอประกบ มีอีกหลายเรื่องที่จะพาไปประสบพบ พาหาเรื่องกับนักมวยที่น่าคบ อะไรที่ไม่เคยพบเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวได้พบ
อย่ามัวแต่นอนสมจมปากและทุกทน ออกตามล่าประสบการณ์มันยังมีแรงไว้ลุยผจญยังมีหลายเรื่องอีก
สวัสดีครับ อยู่กับผมสมจิตจงจอหอครับ
ผมอเอกมงคลชีวิตครับ
กับรายการคนหาเรื่องท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคนหาเรื่องนะครับ เดินทางมาที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีประเพณีประเพณีหนึ่งครับที่มีอายุยาวนานมากกว่า แปดสิบ ปี และเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในโลก และที่สำคัญครับเป็นประเพณีที่ใหญ่ไม่แพ้ประเพณีไหนๆเลยนะครับ นั่นก็คือประเพณีรับบัวนั่นเองครับ
โอ้โห คือถ้าพูดถึงชื่อเนี่ยประเพณีรับบัวเนี่ยผมเองเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ผมไม่เคยเห็นแบบจริงๆไม่เคยมาที่นี่ได้ยินแต่คำล่ำลือว่ามันยิ่งใหญ่มาก
ครับ
คนนี่เยอะแน่นริมสองฝั่งคลองเลยเคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตผมเชื่อว่าวันนี้ท่านผู้ชมจะได้มารับชมกับเราสองคนจะได้ตื่นตาตื่นใจอย่างที่เขาพูดกันไว้หรือเปล่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
เอาล่ะตอนนี้เราก็ลงเรือเรียบร้อยอยู่ที่คลองพระประแดง
ครับ
ที่อำเภอบางพลีแห่งนี้ ก็บรรยากาศคุ้นๆนะ
เหมือนกับที่ไอ้วัดหลักสี่หลวงพ่อโต
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลย
ก็จะมีชาวบ้านสองฝั่งคลองนะฮะก็จะนั่งรอ
ฮะ
แต่ในระหว่างนี้ก็จะมีแว้นแว้นมาแล้ว
ก็จะเป็นเรือเร็วไงก็จะเป็นเรือเร็วก็จะซิ่งกันหน่อย
ครับก็เป็นให้เทศกาลมันคึกคักนะ
ใช่
ก็เหมือนกับต้อนรับหลวงพ่อโต
ซึ่ง
ในเทศกาลรับบัวนี้
ไอเนี่ยผมผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าจากที่ผมรู้มาเลยเนี่ย
ครับ
ประเพณีเนี้ยประมาณ แปดสิบ ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันยาวนานมากเลยนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีเรือเครื่องยนต์แบบนี้
ครับ
เขาจะใช้ประเพณีในการพายรู้ไหมทำไมเขาถึงต้องโยนบัว
ทำไมฮะ
คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวมอญหรือชาวลาวเนี่ยเขาพายเรือเนี่ยมาเก็บบัวที่บางพลี
ครับ
เพื่อที่จะเอาไปไหว้พระที่พระประแดงทีนี้คนที่แบบไม่มีเรือครับเขาก็จะแบบเอาทำยังไงว่าเราจะได้เอาเอาบัวเนี่ยไปไหว้พระ
ครับ
เขาก็จะทำการฝากคนที่พายเรือผ่านนั่นเอง
พายเรือที่เก็บบัวมาที่จะไปไหว้พระ
ใช่ ทีนี้เนี่ยด้วยด้วยความที่คนอ่ะอยากเอาดอกบัวไปมากขึ้นมากขึ้นมันเยอะเขาจอดรับเนี่ยไม่ทัน
ครับ
เขาก็เลยอนุญาตว่าโยนมาเลยเดี๋ยวเอาไปให้เองการรับบัวเนี่ยเขาบอก บัวนี่มาเหมือนแบบหาฝนเลยนะ
อ๋อต้องไปดูต้องไปดู
โหแบบ โอ้เยอะมาก
และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไทยและคนมอญหรือว่าชาวรามัญเองเนี่ย
ครับ
ก็จะร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับในการใช้ดอกบัวไปไหว้พระก็อย่างที่เอกเล่าแหละฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเยอะมากมายแค่ไหนแต่ที่สำคัญตอนนี้เยอะมากก็คือเรือนี่แหละ แว้นเรือนี่แหละกำลังมาแล้วครับตอนนี้
ต้องบอกเลยนะครับว่าเรือมาจากทั่วทุกสารทิศเลยแหละครับคุณผู้ชมเพราะงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆจึงมีผู้คนที่สนใจมาร่วมกิจกรรมนี้อย่างมากมายโดยเฉพาะคนที่มีเรือในแถบนี้ก็จะมาร่วมงานกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยแหละครับ
ตอนนี้เรานั่งเรือมาก็ถึงเรือองค์ประธานเลย
ครับผม
พระที่จะรับบัวตอนนี้อยู่ตรงกลางลำน้ำซึ่งประชาชนที่แว้นเรือมาเนี่ยก็เอาดอกบัวมาด้วยสองข้างฝั่งคลองเต็มไปหมดเลย
เขาก็จะเตรียมรอแต่ว่าตอนนี้ที่ดูอ่ะสุดลูกหูลูกตาเนี่ย
คือ
มีแต่เรือจอดเรียงกันเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้กำลังจะตั้งขบวนเรือนะท่านผู้ชมขบวนเรือก็จะมีเรือองค์หลวงพ่อโตซึ่งเป็นประธานอยู่ด้านหน้าและด้านนี้จะเป็นเรือตกแต่งสวยงามนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะเห็นเขาเนี่ยเริ่มจัดตำแหน่งเรือ
ครับ
ใครอยู่หน้าใครอยู่หลังยังไงเดี๋ยวเราจะนำภาพบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ใช่แต่วันนี้เราพิเศษเลยนะเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเกาะติดขบวนแบบใกล้ชิดสุดๆไปดูกันเลยว่าแบบโอ้มันจะขนาดไหนก็ตื่นเต้นนะ
อ่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของรายการของเรานะครับที่มากับเทศกาลรับบัวแห่งนี้
ใช่
แต่ที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมฮะคนนี้เยอะจริงๆ
เยอะมาก
สมควรแล้วฮะที่เขาบอกว่าเป็นเทศกาลหนึ่งเดียวในโลก
ในโลก
แล้วก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ประเพณีไหนๆเลยนะครับ
ใช่ผมว่าสิ่งที่ผมเห็นมากที่สุดเลยคือรอยยิ้ม
แน่นอน
อันนี้จริงๆเลย
เรียกว่าเป็นความรักความสามัคคีและประเพณีดีๆของคนที่นี่ด้วย
ใช่
โดยเฉพาะที่อำเภอพระประแดงแห่งนี้
เรามีกินไอติมหรือกินก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้คือยังไม่ถึงงานนะเราจะล่องไปถึงงานด้านหน้า
นู่นเลย
ไกลๆ สวัสดีจ้า มาจากไหนกันเนี่ย
ตำบลบางฉลงค่ะ
ตำบลบางฉลง
อำเภอ
ผู้ใหญ่บ้านตำบลบางฉลง
วันนี้เตรียมบัวมาทำอะไร
โยนบัวค่ะโยนหลวงพ่อโต
มาถวายหลวงพ่อโตค่ะ
ถวายหลวงพ่อโต ประเพณีนี้มีมานานหรือยัง
ครั้งที่แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าแล้วค่ะปีนี้
ครั้งที่แปดสิบเก้าเราเห็นอะไรในประเพณีนี้บ้างอะคนเยอะมากเลยอะเขามาจากไหนกัน
เขาต้มมาแจกด้วยค่ะ
เออเขาต้มมาแจกเพราะอะไรเขามาแจกข้าวต้ม
อันนี้เป็นประเพณีประเพณีสืบทอดกันมาตั้งแต่
เฮ้ยข้าวต้มก็เป็นประเพณีเอาเอง
ไม่ไม่ใช่บางผมบางคนนี่เป็นบัว บางคนเป็นข้าวต้ม บัวไม่เท่าไหร่ข้าวต้มเนี่ยเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
เขาต้องแจกให้ใคร
ก็แจกแจกให้ชาวบ้านที่มานั่งรอรอ
ให้เขาได้กิน
อ๋อก็เป็นธรรมเนียมใช่ไหมครับ
คือเรื่องของข้าวต้มเนี่ยมันเป็นประเพณีที่มีมาที่เขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะเวลาที่ทางพระประแดงเขาจะล่องเรือกลับอะค่ะ
จ้า
ครับ
เขามามาเยี่ยมญาติล่องเรือกลับเนี่ยเขาก็จะทางเนี้ยก็จะเก็บดอกบัวให้พอเก็บดอกบัวให้ทีนี้ระหว่างทางก็จะต้องหิวเขาก็เลยต้องทำข้าวต้มมัดอะใส่เรือไปให้เพราะสมัยก่อนอะมันไม่ได้มีเรือโยนมันมีแต่เรือพายก็พายไปเรื่อยๆกว่าจะถึงพระประแดง
จ้า อืม ครับ พายไปเรื่อย มันก็เหนื่อยก็หิว
ใช่ค่ะก็หิวและดอกบัวเนี่ยเราฝากไปนมัสการทางพระสมุทรเจดีย์ด้วยค่ะ
โอ
นั่นแหละมันเป็นประเพ้ณีแล้วพอมาตอนหลังๆก็เลยเป็นประเพณีโยนบัว
เลยเป็นประเพณีโยนยาวนานมาเลย
ใช่ค่ะก็เลยยาวนาน
ส่วนข้าวต้มก็คือเป็นกุศโลบายให้เขาไปกินบนเรือ
ใช่ใช่ค่ะระหว่างทาง
เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างได้ไหม
ไม่ได้นะคะ
อ๋อมันจะเละ ข้าวต้มทำง่าย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้นาน
เก็บไว้ได้นาน
กินแล้วก็อิ่มด้วย
ใช่ค่ะทำง่ายทานง่ายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก ที่นี่ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณคร
หนึ่งเดียวในโลักด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ แน่แน่นอนจริงอืม
เรียกได้ว่าทุกกิจกรรมในงานรับบัวนี้มีกุศโลบายเพียบเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดีงามจริงๆ และถ้าใครมีโอกาสได้เดินทางมากินข้าวต้มที่นี่ รับรองได้ว่าต้องอิ่มอย่างแน่นอน เพราะทุกคนก็เตรียมข้าวต้มมาแจกนั่นเองล่ะครับ
ได้อะไรมา
เนี่ย ระหว่างสองข้างทางไม่ได้มีแค่ข้าวต้มมัดนะ
อ่ะฮะ
อันเนี้ยผมแกะออกมาดูเนี่ย
ครับ
เป็นข้าวเหนียวหมูหยองเป็นข้าวเหนียวหมูหยอง
โอ้ดีนะ
โอ้โห
คือเขาบอกว่าถ้าคนล่องเรือเนี่ยเขาก็หิวเนาะก็โยนเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจก็ระหว่างทางก็กินไปด้วยเพราะกว่าจะล่องเรือไปถึงนู้นมันไกลมากนะครับ
ครับ อ่า ใช่ รู้ไหมมันคืออะไร
คืออะไรฮะ
อันเนี้ยคือน้ำใจของคนไทย
ใช่
น้ำใจคนไทยไม่เคยแห้งแล้งเลยนะ
ใช่ฮะ
เนี่ยคนข้างทางก็ทำให้โหน่ารัก
ดีมาก
เป็นประเพณีที่ดีงามมากๆแจ๋วมากเลย
<coughs> กินสิกินสักคำหนึ่งโถ
อ๋อ
กินสักคำหนึ่งโถ
อ๋อ
พูดแล้วก็ไม่กิน
เดี๋ยวมีอีกเยอะเลยนะ
ไม่เอากินก่อน
<laughs> เออผมรอว่าจะมีข้าวเหนียวไก่ย่างหรือเปล่า <laughs>
ข้าวเหนียวนุ่มมาก
เนี่ยบัวเขาไว้ให้กินกับแกง
โยนพระ
<laughs> โอ้ย หลวงพ่อโต
เราด้วยนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเห็นภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่าอลังการจริงๆ
ครับ ใช่
เราจะเห็นพี่น้องทั้งสองฝั่งคลองครับโยนบัวลอยมาหาที่หลวงพ่อ
ความสวยงามของเรือต้องบอกเลยเหมือนอยู่บนสวรรค์
ครับ
แล้วด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการทำเหมือนแบบแดไอซ์เป็นควันอ่ะ
อ่า
เหมือนเรือแบบลอยอยู่บนสวรรค์ไปเลย
ลอยอยู่บนก้อนเมฆ
ใช่
นะครับแล้วก็จะมีเทวดาอารักษ์
เนี่ยฮะ เราเทวดาต่างๆ
ก็ทำประดุจว่าโยนบัวมาเพื่อสักการะหลวงพ่อโตเนี่ยได้ขึ้นสวงสวรรค์กันแล้วที่สำคัญครับพี่น้องที่อยู่ลำน้ำเนี่ยก็จะเบิ้ลเรือเหมือนกับมีความสุขเหมือนจุดประทัดอ่ะ
ใช่ ผมว่ามันเป็นสีสัน
อ่า
ถ้าไม่มีพวกเขาก็จะขาดสีสันไปครับ
ถ้าใครมีประทัดก็จุดประทัด
จุดประทัด
ใครไม่มีประทัดก็เบิ้ลเรือ
บนเรือเอานี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ส่งเสียงดังๆเหมือนสาธุ แต่บรรยากาศโดยรอบท่านผู้ชมก็จะเห็นบัวเนี่ย ลอยมาเรื่อยๆลอยมาทุกทิศทุกทาง
ใช่
สวยมากๆครับ เอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่วัดบางพลีใหญ่ใน
ครับ ใช่
นะครับตรงนี้ก็บอกว่าโอ้โหดูเขาเขียนว่าไงฮะ
ประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกที่เขาขึ้นป้ายไว้
ครับ ครับ
แล้วจุดนี้ก็เป็นจุดที่ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมาเพื่อที่จะโยนบัวขึ้นบนเรือ
ซึ่งมายืนกันอออยู่หน้าวัดเต็มไปหมดเราจะเห็นหาบัวครับยกบนหาฝนเลย
ครับ ใช่เยอะ
โยนลอยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยดูฮะโอ้ภาพบรรยากาศตรงนี้บอกว่าสวยงามจริงๆครับสวยจริงๆ
คือพอเป็นประเพณีอ่ะคนที่แบบไม่ได้อยู่บ้านเขาก็จะเดินทางกลับบ้านมา
ครับ
เพื่อที่จะมาร่วมประเพณีด้วยกันฮะ
ครับ แล้วก็จะเห็นนะครับคนมากมายรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างๆเองก็มากันเยอะ
ใช่ครับ
ในวันนี้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้วก็มีหนึ่งวัน
ครั้งเดียว ใช่
แค่วันเดียวนะฮะเดี๋ยวปีหน้าว่าจะมาวันไหนดูอีกทีหนึ่ง เราเข้าใกล้แล้วตอนนี้เข้าใกล้แล้ว
เราพาท่านผู้ชมมาแบบใกล้ชิดเรือมากที่สุดโอ้โหนี่
คุณผู้ชมครับ ดอกบัวที่ออกมาจากมือของชาวบ้านนั้น เรียกได้ว่าออกมาเป็นหาฝนกันเลยทีเดียว เพราะด้วยความรักและความศรัทธาในตัวหลวงพ่อโต เทศกาลรับบัวนี้จึงยิ่งใหญ่และมีคนมามากมายแบบนี้แหละครับ
นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อโตนะท่านผู้ชม หลวงพ่อโตที่อยู่ตรงกลาง แล้วทุกคนก็จะโยนบัวเข้าหาองค์ท่านเห็นไหมฮะ
ใช่
ภาพบรรยากาศคือ ภาพองค์ท่านตรงนี้เลย ครับ ก็จะเห็นว่าบัวนี่เยอะมากๆเลย บัวต่างๆที่โยนมาเราก็โยนต่อนะครับ
คือเป็นบรรยากาศที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตหนึ่งเดียวในโลกจริงๆบัวมาแบบทุกสารทิศเลยโอ้โห
สาธุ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 
นี่บัวมาแล้วบัวมาแล้ว
เอ้ย
โอ้
โอ้โห ดู บัวมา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 
โอ้ โอ้ย
โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชม มากมายเลยสาธุสาธุสาธุ
เอ้
โอ้
รอห้า
เอ้ย
ถ้าไม่มีก็เป็นตัวแทนนั่นแหละ
เอ้ย เอ้ย
สองคนนี้
เอ้ย
โอ้โห
คู่แฝดนี้ก็บอกว่าไข่ใบเดียวกัน ไข่ใบเดียวไข่ใบ
โอ้ โอ้
ไข่ใบเดียวกันแต่คนละลูก
โอ้
ขอบพระคุณทุกท่านจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน
นี่ท่านผู้ชม บัวมาจากทุกสารทิศยังไม่หยุดไม่หย่อน
นี่เป็นเส้นทางที่หลวงพ่อโตได้ล่องน้ำมาวารีปฏิหาร
มาเหมือนฝนตก โอ้
เมื่อสองร้อยสี่สิบเจ็ดปี
เทวดา
นะครับโอ้
เราก็โยนกรอบขึ้นไปใน
สาธุชนที่เคารพผมมา
หลวง
ดูดิ
ส่งเรื่องฟ้าบัวที่ลูกหลาน
พ่อโต
แต่มากใจมาจากเหนือใต้ตะวันออก แต่นั้นเราทำบุญเพื่อหกสิบสามปีที่ผ่านมา
ผมบอกเลยครับท่านผู้ชมว่า บรรยากาศแบบนี้ที่สุดครับ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลย
ที่สุดจริงๆ
ใช่
เดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ความรัก และความศรัทธา
ครับ
ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
นะครับเสด็จที่ดำเนินมาทางเรือพระที่นั่งโดยเรืออายราพต
ศรัทธาในประเพณีที่ดีงาม นะครับเราจะเห็นว่า
เอาโยนโยนโยนถวายเป็นพุทธบูชาสุขภาพดีร่ำรวย
เยอะมากจริงๆนี้ ยน
คือมาเป็นสายแบบไม่หยุด
ตลอดปีโชคดีตลอดชาติ
สาธุสาธุสาธุ
เลยนะท่านผู้ชม
ถ้าตรงพระพุทธจะได้ร้อยล้านตรงเทวดาได้ล้านเดียว
บรรยากาศแบบนี้ ต้องมาที่นี่ที่เดียวเขาถึงบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ถ้าโดนหัวเทวดาได้ร้อย
ขนาดที่ผมดูอยู่เนี่ยต้องบอกเลยเนี่ย
ไปนั้นก็ถ้าโดน โยนถวายองค์หลวงพ่อโตจะได้ร้อยล้านโยนถวายองค์หลวงพ่อโตจะได้ร้อยล้าน
บัวมาแบบ ทุกสารทิศ บัวมาแบบ ทุกสารทิศโอ้โห
อายุ โนสุขังพลังสตังเยอะๆร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติ
โอ้โห โอ้
มาจากมหาเทวาสเปยะมหาเทวาสเปยะสาปรยันติสมติพุทธังมาอุณโมพุทธายาวินัสโยโกนยังวิสาปิตาสิงห์สา
มาเหมือนโกรธกัน
พุทธโยพุทธมานีมามาพุทธวิสวะ ที่จะมหาเทวา
เขาถึงบอกว่า
ถามามาปราปรังมามาโภคะมามามหาลโภมามาสเปตนานุภาพวันตุเม
ต้องมาที่นี่แล้วก็มาดูเป็นประเพณีประจำปี จัดมาแปดสิบกว่าปีแล้ว
จัดการหน้าตาดีๆนะกองเงินเป็นเงินไหลกองทองไหลมาสาธุโมทนา
เทวดา
ทุกคนโยนถวายปล่อยปลา
มาเลยมาเลย จัดมาเลย
ถวายปลาบริเวณ
จัดมาเลย
ถวายปลาบริเวณ ศาลหลวงพ่อโตองค์ศักดิ์สิทธิ์
แต่จริงๆประเพณีนี้ถ้าใส่หมวกกันน็อกก็จะดีนะเพราะว่าแบบบัวมาแล้วไม่เป็นไร
เรือหลวงพ่อจะล่องมาสองชั้นฝาโมทนาสาธุให้ร่ำรวยตลอด
โอ้โห เรียกได้ว่ามีแรงเท่าไหร่ใส่กันมาไม่ยั้งเลยนะครับ กับหาฝนดอกบัวที่มาแบบนี้ เพราะทุกคนที่มาก็ตั้งใจอยากให้บัวของตัวเองนั้นลงเรือหลวงพ่อโต โดยจะมีเทวดาคอยรับบัวให้แบบนี้แหละครับ ซึ่งตอนนี้พี่สมจิตและพี่อ้อเอกก็พยายามเก็บบัวที่ไม่ตกลงเรือ มาขึ้นเรือให้ด้วยล่ะครับ เพื่อให้ศรัทธาของชาวบ้านนั้นลงเรือหลวงพ่อโตนั่นเองล่ะครับ
ที่ร้านไหนก็อย่าลืมซื้อสินค้าไอ้ใช้สองรับตังวันที่มีกันเหมือนน้องกองโดกันเหมือนญาติ
เป็นพัน
ญาติ
เทวดาไหวไหม
โอ้มาจากไหนที่โอ้เนี่ยผู้การที่สมจิตตรงจอหอ
สาธุสาธุ
โอ้โอลิมปิกแชมป์โอลิมปิก
ท่านผู้ชมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบัวเนี่ยเกือบจะเต็มพื้นที่ยืนของเรือเราแล้วเพราะว่ามาจากทั่วทุกสารทิศเพราะว่าผู้คนเนี่ยไม่ได้มีแค่แถวบางพลีนะฮะเขาบอกว่ามาจากทั่วทุกสารทิศหลากหลายประเทศแล้วก็คนต่างชาติก็มาเที่ยวเทศกาลนี้เหมือนกันแจ๋วมากเลย อยากให้ได้มาชมด้วยตัวเองจริงๆเลย
รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยา
คนที่เนี่ยเขาไม่มีโกรธกันนะ เขาโยนมาได้เต็มที่เลยผมนี่โดนจนแบบไม่ไหวแล้ว เนี่ยไม่มีโกรธกันไม่มีโกรธกันมันเป็นประเพณีโยนยังไงก็ได้
และตอนนี้ก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผู้คนยืนรออย่างมากมายเลยน้องเอก
ครับ แน่นขนาดเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสามแยกปากน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตรงนี้คนยืนออกันเต็มไปหมดเลย
ครับ เนี่ย
แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยแน่นไปหมดเลยครับตรงนี้
มันมัน
เป็นภาพที่สวยงามท่านผู้ชมเป็นภาพที่สวยงามจริงๆ
ครับ ต้องบอกว่าเป็นประเพณีแห่งรอยยิ้มอีกประเพณีหนึ่งที่ว่า ผมเองผมประทับใจนะเพราะผมไม่เคยเห็นภาพนี้ตั้งแต่เกิดมาแล้วมาอยู่ตรงเนี้ยคนมันแบบคับคั่งจริงๆเยอะเยอะมาก
ครับ ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงวันที่
ๆครับ
สิบหก ตุลาคม
ใช่แล้ว
ส่วนปีหน้าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเมื่อไหร่ต้องไปต้องไปติดตาม
เราติดตามดู แต่สิ่งที่เห็นก็คือภาพบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ครับ
ที่เราได้เห็นความรักความสามัคคีความรักในความประเพณีของคนที่นี่ของอำเภอพระประแดงเห็นไหมทั้งซ้ายและขวาเป็นบ้านไม้
ใช่
ไม่รู้บ้านใครแต่ให้คนมายืนหมดเลย มายืนร่วมกันได้ดูฮะน่ารักมาก
ใช่ เออ
นี่ฮะ
คือมันมันต้องบอกเลยว่าเป็นน้ำใจแล้วก็เป็นความรักของพี่น้องชาวไทย ต้องบอกเลยว่าสองข้างทางมีแต่รอยยิ้มนะฮะเราเองมาโดนบัวไปหลายดอกแต่ยังยิ้มอยู่เลยเพราะว่าเออมันมันปลื้มปิ่มนะ เนี่ยดูดิสองข้างทางโอ้ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะบัวที่โยนลงมาที่อยู่ริมคลองเนี่ยพอเสร็จงานเนี่ยทางหน่วยงานราชการเขาก็จะมีระบบจัดเก็บทำความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ทิ้งขยะไว้ในน้ำเลยปลอดภัยแน่นอนสะอาดด้วย ปีละหนึ่งครั้งหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะครับอยากให้มากันเยอะๆสนุกจริง
เอาละครับท่านผู้ชมก็มาถึงอีกจุดจุดหนึ่ง
ครับ
เพื่อความสุขสำราญ
ครับตรงนี้ ที่ประชาชนนั้นเยอะมาก
สัพพทุกข์โศกโรคภัยจงวินาศ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าถึงตรงจุดที่เปิดงานด้วยเอาเอก
สัพพะ
ใช่ใช่ต้องบอกเลยว่าตลอดสายเนี่ยเต็มไปด้วยบัวที่ประชาชนเนี่ยเขาโยนขึ้นมา
เรือซ้ายขวานะครับขอ ขยับด้วยนะครับเรือที่อยู่ซ้ายขวา
บนเรือโอ้แน่นมากๆเลยทีเดียว
เรือหลวงพ่อโตขยับด้วยนะครับเราจะปรับขบวนนะ
ตอนนี้อย่าว่าแต่เราฮะตะกงตะกล้องนี่โอ้บัวโดนหัวโดนขาโดนกล้องด้วยด้านหน้าก็จะถึงเทศบาล
ปรับขบวนเรือให้ตรงแล้วก็ เลยไป ที่ว่าการที่ว่าการอำเภอบางพลี
ซึ่งเราจะถึงพิธีเปิดแล้วนะครับดูชมบรรยากาศครับ
ท่านผู้ว่า
และตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่คนดังครับพี่ชายที่น่ารักครับ
ท่านมายืนตรงนี้เป็นผู้ว่าแน่นอน
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โห
หลวงพ่อโตให้พรแล้วใคร
มาตั้งแต่ประมาณตีห้า
ครับ
ที่มาเป็นเบอร์สองจะได้เป็นเบอร์หนึ่ง
มาเตรียมเรือเตรียมอะไรตั้งแต่ตีห้านะครับ
ต้องมาเตรียมอะไรบ้างครับ
ก็เตรียมดูแลความเรื่องความปลอดภัยนะครับตามริมตลิ่งต่างๆโดนโดนฮุกซ้ายขวาเลย
สาธุท่านจิตดีฐานของหลวงพ่อโต แสนโต
โดนฮุกซ้ายขวาเลย
แสนโตธรรมเมนะโตสัทธาเมดีวเรโตตา
แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างครับวันนี้
บรรยากาศวันนี้
ชาติ ท่านสงครามมาด้วยนี่ก็เป็นรัฐมนตรีที่ปรึกษานายกแหละ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้ว จะคนเยอะกว่ามากเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์
ท่านสงครามจึงเลิกไพโรจน์ ลูกชายมาจาก
อืม
ปีนี้ตรงวันธรรมดา
ท่านนายอำเภออยู่ไหนท่านนายอำเภอประจิตเวชแก้วน้อย
นั่นแสดงว่าแต่ละปีไม่ตรงกันเหรอฮะ
ไม่ตรงครับไม่ตรง
ผู้กำกับ
อ๋อ
แล้วแต่เลิกหรืออะไรการออกพรรษา
มายังหรือเปล่า ท่านธวัชชัยนามสมุทรมาด้วยท่านธวัช
ก่อนออกพรรษาอันนี้คือสิบสี่ค่ำ
ครับ
ชัย
อ่าพรุ่งนี้สิบห้าค่ำวันพระใหญ่
รองผู้ว่าจังหวัดจันทบุรีขอบพระคุณเราโมทนา
อ๋อพรุ่งนี้สิบห้าค่ำวันออกพรรษาพอดี
อ่าใช่
ก็เลยจัดงานก่อน
ก่อนเขาจะมีประเพณีคือก่อนหนึ่งวันมาทุกปีปีที่แล้วผมก็มา
ที่รักษาดูแลช่วยเหลือทุกคนเพื่อประชาชนที่นั่นเขตห้า
เหรอ
มาดูแลมาอะไรเงี้ยฮะมาให้ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ขอบพระคุณท่านนะ ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกคน
เราเห็นบรรยากาศเป็นไงบ้าง
มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีประเทศไหนทำได้อย่างเราอ่ะอ่า
เขาบอกว่าไงฮะ
หนึ่งเดียวในโลกไง
หนึ่งเดียวในโลก
แล้วก็เป็นเทศกาลแห่งรอยยิ้มเพราะไม่โกรธ โดนเท่าไหร่ก็ไม่โกรธ
ไม่โกรธ เมื่อกี้โดนฮุกไปทีโดนฮุกไปที นึกว่าสมจิตฮุกโอ้ไม่ใช่
วันนี้ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมูลที่ร่วมกตัญญูด้วย
ครับไม่เป็นไรครับ
ที่อำนวยความสะดวกนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
และตอนนี้ครับผมจะอยู่กับท่านประธานสภาจังหวัดวัฒนธรรมนะฮะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
โอ้ขออนุญาต
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมดรวิชัยจันจำรูญประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการครับ
แนะนำตัวเลยครับท่าน งานแบบนี้จัดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้านับครั้งนี้นับจำนวนครั้งที่มีการบันทึกไว้ก็เก้าสิบแปดปี
โอ้เกือบร้อยปีแล้วเนาะ
เกือบร้อยปีฮะเก้าสิบแปดปี
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเลย
แม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่เกิด
ครับ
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 สิ่งที่ได้ในวันการจัดงานครั้งนี้เห็นอะไรบ้างครับท่าน
คือสิ่งแรกนะครับการแสดงออกถึงวิถีชีวิต
ครับ
ของคนสมุทรปราการ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคลองสำโรงเนี่ยนะครับคลองนี้เป็นคลองที่เหมือนกับสายน้ำหลักของคนสมุทรปราการเหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านกลางเมืองของประเทศไทยอย่างนั้น
ครับ
ครับ
เลยครับ ชาวบ้านก็จะใช้ต้องเดินทางเส้นนี้อะไรต่างนี้ แล้วก็การจัดงานครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความร่วมไม้ร่วมมือ
ครับ ครับ
ทุกอบตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับมาช่วยกันอย่างเต็มที่
ที่สำคัญผ่านหน้าวัดหลวงพ่อโตมีความหมายอะไรยังไงบ้างครับ
ครับหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับตำนานบอกว่าเป็นพระสามพี่น้องนะครับที่มีหลวงพ่อโสธร
ครับ ฮะ
แล้วมีหลวงพ่อโตเรา
ครับ
แล้วก็ไปที่วัดหลวงพ่อวัดแม่แหลม
อ๋อ
อะไรต่างๆตรงนั้นนะครับประวัติศาสตร์เขาบอกว่ามันมีมีการล่องมาทางแม่น้ำนี้นะครับ
ผมเห็นว่าเรือแต่ละลำเนี่ยมีการตกแต่งสวยงาม
ครับ
ไม่เหมือนกัน มันมีความหมายอะไรมีการแข่งขันอะไรไหมฮะ
มีการประกวดแข่งขันกันนะครับทั้งประเภทสวยงาม
ครับสวยงาม
ทั้ง ความคิดสร้างสรรค์
มีสร้างสรรค์
ตลกขบขันนะครับเหมือนกับที่ท่านอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ชอบ entertain ให้พี่น้องมีความสุขนะครับ
ใช่
เห็นบรรยากาศมีสีสันมาก
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรือต่างๆที่ชาวบ้านมาร่วม
ครับ
พอหลวงพ่อโตผ่านมาก็เบิ้ลเครื่อง
ครับ
ครับครับ
ความหมายนี่มันหมายความว่ายังไงบ้างครับท่าน
เขาก็เป็นการแสดงออกถึงความเคารพอะไรต่างๆนะแล้วก็มีส่วนร่วมครับ
บางคนก็จุดประทัด
ใช่ครับ
ครับ
และสิ่งที่เห็นเนี่ยประชาชนมารวมตัวกันอย่างมากมายทั้งสองฝั่งคลองเลยเนี่ยภาพบรรยากาศแบบนี้อยากให้บอกหน่อยว่ามันดียังไงบ้าง
ครับหนึ่งนะฮะที่เราเนี่ยนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อมาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
สร้างรายได้ให้กับกับพี่น้องประชาชนของคนสมุทรปราการนะครับในภาพรวมโดยมีอำเภอบางพลีนะครับเป็นเป็นศูนย์นะครับ
ครับ
ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับมันเป็นแหล่งรวมอารยธรรมระหว่างคนคนไทย
ครับ
นะคนมอญและคนลาวนะครับซึ่งเป็นพหุสังคมอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผมมองถึงความรักความสามัคคีแล้วก็ตลอดระยะทางที่แบบเรือผ่านมาผมเห็นสองข้างทางมีแต่รอยยิ้มหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ผมแบบผมคนรุ่นใหม่นะผมประทับใจ
ครับ ครับ
ครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็แบบ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่แล้วประทับใจแล้วปีหน้าก็อยากจะมาอีก
ก็อยากจะฝากพิธีกรทั้งสองท่านนะครับว่าคลองสำโรงเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของการแห่ผ้า ห่มองค์พระสมุทรเจดีย์
ครับ
งานสงกรานต์พระประแดงนะครับมันจะมีความเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
ครับ
เพราะคนมอญจากพระประแดงที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในหลวงรัชกาลที่สองที่สามสมัยนั้น
ฮะ ฮะ
นะครับเมื่ออยู่ตรงพระประแดงถึงหน้านามันไม่มีที่ทำนาตรงฝั่งนู้นก็มาทำนาที่บางพลีวันนี้นะครับเขาจะเก็บดอกบัวฝากดอกบัวกันไป
ครับ ครับ
นะมันนอกจากบูชาหลวงพ่อโตแล้วนะครับเอาไปไหว้
ครับ
นะครับองค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งจะมีจัดงานอีก สองสาม วันข้างหน้านะครับมันจะต่อเนื่องกันนะครับ
ก็ไหลต่อเนื่องไปเลย
ไหลต่อเนื่องเลยครับ
ฝากถึงปีหน้ากันหน่อยใครพลาดปีนี้ปีหน้ามาวันไหนยังไง
ปีหน้าก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ดูกำหนดการของเราจะประกาศเป็นทางการเพราะมันจะดูวันขึ้นวันแรม
ครับ
ด้วยนะครับก็ถึงเราจะมีการประชาสัมพันธ์ไปในทุกช่องทาง
ก็จะเป็นช่วงของออกพรรษา
ออกพรรษาช่วงออกพรรษา
โดยประมาณ
โดยประมาณครับโดยออกประมาณครับ
วันนี้ขอบคุณท่านมากๆนะครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของประเพณีรับบัวหรือประเพณีโยนบัวที่บอกว่ายิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกแล้วก็ไม่แพ้ที่ใดในโลกนี้แน่นอนครับ
ไม่มีที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียว
แล้วก็บอกเลยว่าผมเองประทับใจแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่วันนี้ก็ประทับใจเช่นเดียวกันและแน่ๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดมีเรื่องดีเรื่องเด็ดเรื่องดังเรื่องว้าวเรื่องโดนเห็นแล้วต้องหยุดดูแบบนี้ส่งมาให้เราเราสองสามคนจะไปหาถึงที่เลยทีเดียวครับ
วันนี้ผมสมจิตจงจอหอครับ
ผมอเอกมงคลชีวิตครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับกับรายการ
คนหาเรื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านด้วยนะ
ขอบคุณมากๆครับ
ไปเดี๋ยวเราไปหาเรื่องต่อ
เดี๋ยวไปไปหาคนโยนบัวก่อนเมื่อกี้
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ กระทรวงศึกษาธิการได้มีกิจกรรมดีๆมาฝากกัน
จริงสมจิตต้องจอหอไม่พบเจอวิวิสุทธิ์สาวเรื่องไหนก็ไปนำเสนอเจ้าเขาเล่าเรื่องจนไม่มีเบื่อ
ที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับมีประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
ทั่วโลกอ่ะคนต่างชาติอ่ะซื้อตั๋วเครื่องบินมาแทบจะเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand แล้วนะทุกวันนี้
อ่าแล้วเปิดตัวมาแล้วจ้าเบอร์หนึ่งหรือเปล่าฮะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าเส้นใจไปคนหาเรื่อง